ดูชัดๆว่าที่เจ้าบ่าวปูไปรยาหล่อจนคนทั้งสตูมีอึ้งค่ะ ต้องบอกว่าเจ้าสาวคนต่อไปของวงการบันเทิงปูไปรยา ตอนนี้แฟนหนุ่มนักธุรกิจชาวต่างชาติอายุห่างกันถึง สิบสอง ปีนะคะ ขอแต่งงานเรียบร้อยค่ะ พิธีวิวาห์จะถูกจัดขึ้นปลายปีที่ แอล เอ สาวปูมาออกรายการแฉนะคะ ก็มีพิธีกรอย่างคุณมดดำ บอกว่าอยากจะเห็นหน้าลูกเขยจัง กองกระแพนไปหาฝ่ายชายทันที พบว่ามานั่งรอสาวปูอัดรายการอยู่ด้วยแล้วค่ะ แม่เรียกได้ว่าดูแลกันแบบใกล้ชิดเลยทีเดียว จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ